ขนาดจำขนาดนั้นฮะไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านที่เราจำกันว่าวันนี้นัดจะทำอะไรนะฮะแม้จำอย่างนั้นแล้วเป็นกุศลด้วย แต่กุศลนั้นก็แม้เป็นกุศลประกอบด้วยปัญญาแต่ไม่ใช่เป็นปัญญาที่เข้าใจธรรมะ ถ้าจะครับความจำแม้เหล่านั้นก็ยังเป็นความจำที่เป็นเราที่เจริญความสงบอยู่อย่างนั้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเข้าใจนะคะ จะไม่มีการประมาทเลย เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจด้วยความเคารพนะคะ ไม่ใช่เป็นการไปทำเพื่อที่จะให้รู้ ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เข้าใจผิดด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ตรงค่ะ ยังไม่ได้ไปเหาะเหินเดินอากาศ แค่จำสิ่งที่มีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเข้าใจว่าขณะใดก็ตาม เดี๋ยวนี้จำละ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้จำแล้ว ไม่ต้องไปหาความจำที่ไหนเลย แต่ไม่เคยคิดเลย ที่จะเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้จำเกิดจำแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นกว่าจะหมดการยึดถือในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา หนทางเดียวนะคะ ไม่ใช่เราที่จะไปทำแต่ความเข้าใจถูก ปัญญาเนี่ยค่ะ ที่เกิดขึ้นมีความเห็นมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ค่อยๆละความไม่รู้ อย่างอื่นไม่สามารถที่จะไปละความไม่รู้ได้เลย เพราะฉะนั้นความไม่รู้มากแค่ไหน และการที่จะอดทน ขันติบารมีนะคะ รู้ว่าละได้แน่นอน เพราะว่ามีผู้ที่ละแล้วมากในอดีต ก็เป็นสิ่งที่ผู้นั้นเห็นคุณเห็นประโยชน์นะคะ ว่าหนทางเดียวก็คือว่าตลอดชาติกี่ชาติก็ตามแต่ สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้อง มิฉะนั้นก็เข้าใจผิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
กราบเรียนท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับขณะนี้กำลังฟังธรรมะไตร่ตรองในแต่ละ ข้อความที่สนทนากันนะครับก็ต้องมีความจำด้วยความจำที่เกิด ในขณะที่ฟังธรรมะแล้วเข้าใจความจำนั้นเนี่ย ถึงก็ยังไม่ใช่ความจำ ที่ ถูกต้องตรงตามสภาพธรรมะเพราะยังไม่ได้เป็นขั้นที่สติจะเกิดนะฮะปัญญาในขั้นที่เป็น สัญญาในขั้นที่เป็นสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์ความจำที่กำลังฟังธรรมะในขณะนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นฌานอะไรเลยครับท่านอาจารย์แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างไรกับความจำในขั้นที่ฟังแล้วเข้าใจขณะนี้
หมายความว่าไงคะ
คือที่เราฟังแล้วเข้าใจขณะนี้ก็มีความจำเกิดร่วมด้วยครับแต่ว่าความจำที่เราฟังในขณะนี้ก็ยังเป็นเล็กๆน้อยๆถ้าจะเทียบกับความจำ ที่ถึงขั้นที่จะได้ฌานที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะครับความจำของผู้ที่อบรมเจริญฌานเนี่ยความจำเขาก็มีกำลังมากที่จะจำในนิมิตอารมณ์อะไรต่างๆนะครับแต่ความจำที่เรา
ค่ะ
ขณะนี้จะ
แต่จำผิดเหมือนหมดกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ขณะที่ฟังธรรมะเข้าใจก็มีความจำด้วยเนี่ย
ก็ต่างกับการที่ไม่เคยฟัง
ครับ และ ก็จะกล่าวว่าค่อยๆจำถูกขึ้นในขั้นเรื่องราว
ก็แน่นอนค่ะ
ตรงนั้นครับ
ถ้าไม่มีความเข้าใจ สภาพจำจะไปจำความเข้าใจ
ครับ
ด้วยได้ยังไง
ครับไม่ทราบว่าเรื่องประเด็นเรื่องจำจะมีท่านใดสนทนา เพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับมีคำถามหรือสนทนาจะได้ชัดเจนไป ทีละเรื่องนะครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์ท่านอาจารย์วิทยากรค่ะ ท่านอาจารย์ได้ ให้ความเข้าใจกับพวกเราให้มากขึ้นในเรื่องของสภาพธรรมะที่เราเคยกล่าวกันว่าธรรมะที่เกิดเมื่อมีธรรมะใดเกิดธรรมะนั้นต้องดับไม่ว่าธรรมะนั้นจะเป็นธรรมะ ฝ่ายดีหรือฝ่ายที่ไม่ดีตอนนี้เราพูดถึงความเข้าใจ ซึ่งเป็นธรรมะฝ่ายดีถึงแม้ว่าจะเข้าใจ ก็ตามเมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับนะคะอาจารย์แต่ การที่จะให้ธรรมะฝ่ายดีที่เกิดแล้วดับไปแล้วแล้วจะเกิดต่อเนื่องนะคะอาจารย์เพื่อให้เป็นความมั่นคงนะคะอาจารย์ ก็ มีความรู้สึกว่า มันจะต้องมีมีเหตุที่จะทำให้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกิดต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะอาจารย์ตรงนี้ค่ะเพราะว่าตอนที่ฟังแรกๆว่าแม้ปัญญาความเข้าใจเกิดขึ้นปัญญานั้นก็ต้องดับเหมือนกันเนี่ยตอนแรกฟังแล้วรู้สึกเสียดายนะคะอาจารย์ว่า เป็นธรรมะฝ่ายดีแล้วก็ยังดับนะคะอาจารย์แต่ แต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าก็ต้องฟังต่อเนื่องเพื่อให้ความเข้าใจนั้นต่อเนื่องอะค่ะอาจารย์
ค่ะ คุณหมอเสียดายอะไร
เสียดายธรรมะฝ่ายดีที่เกิดขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ แล้วอย่างอื่นที่เป็นความรู้สึกสบายสนุกเสียดายไหม
ถ้าเข้าใจว่าสบายสนุกนั้นเป็นเป็นความติดข้องเป็นธรรมะที่ที่เป็นอกุศลก็ไม่เสียดายค่ะอาจารย์ถ้าหมดก็หมดไป
ค่ะ เพราะอยากได้แล้วไม่ได้จึงเสียดายใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉันอยากให้มีปัญญาแล้วไม่มีปัญญาก็เสียดายใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ แล้วจะมีประโยชน์อะไร ค่ะ คิดว่าเสียดายอย่างนั้นไม่เสียดายอย่างนี้ดี แต่เสียดายก็ยังเป็นเสียดาย เพราะเป็นเราต้องการสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นโลภะนะคะ ยังติดข้อง ติดข้องได้ทุกอย่าง จนกว่าจะค่อยๆเข้าใจว่าไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่มีเราแน่นอน เพราะฉะนั้นปัญญาอย่างนั้นแหละจะไม่เสียดายอะไรเลย จะเสียดายอันไหนอะ
กราบท่านอาจารย์ค่ะ ฟังแล้วก็ ต้อง เรื่องสัญญาจำเนี่ย ทุกขณะเลย เห็นแล้วก็จำผิดตลอดเลยจำผิดตลอด ต้องใช้ความอดทนแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ต้องฟังพระธรรมอีกตั้งเท่าไหร่
ค่ะ กำลังจำอยู่ก็ลืมว่าจำ ถ้าไม่พูดถึงไม่รู้เลย
ยิ่งเห็น ไม่ไม่มีทางรู้เลยถ้าไม่ฟัง
ใช่ไหมคะ
ขณะฟังแล้วก็ยัง
ว่า
ทันทีที่เห็นก็จำผิดแล้ว แล้วกว่าจะฟังพระธรรมแต่ละครั้งแต่ละครั้งเพื่อที่จะค่อยๆจำ เรื่องราวของพระธรรมจำในสิ่งที่มีจริง
ค่ะ
ต้องนานแค่ไหน
โดยมั่นคงว่าไม่ใช่เรา
ค่ะ
มิฉะนั้นก็เป็นเราเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว
ค่ะก็ต้องฟังจนกว่าที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจนกว่าไม่ใช่เราจริงๆก็ต้องใช้ความอดทนมากแล้วก็ต้องเป็นการอบรมความเข้าใจที่ยาวนานมากจริงๆค่ะท่านอาจารย์
แล้วเดือดร้อนไหมคะ
ไม่เดือดร้อนค่ะ
ค่ะ ถ้าเดือดร้อนก็คือเป็นเรา
เมื่อก่อน ค่ะถ้าเมื่อก่อนก็จะเดือดร้อนแต่เดี๋ยวนี้ฟังแล้วพอเข้าใจว่ามันเป็นหนทางเดียวที่เป็นหนทางที่ยากมากเพราะธรรมะลึกซึ้ง
ค่ะ
ก็อดทน
อกุศลเกิดเดือดร้อนไหม
ไม่เดือดร้อน
ค่ะ ไม่เข้าใจเดือดร้อนไหม
ไม่เดือดร้อน
ค่ะ ก็แสดงว่าเข้าใจขึ้น
ค่ะ
ว่าขณะนั้นก็ดับแล้ว ทุกอย่างไม่ใช่เรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์ครับถ้า ไม่เข้าใจก็ไม่เดือดร้อนรู้ว่าเกิดระดับแล้วอะไรเงี้ยแสดงว่าเข้าใจอะสิครับท่านอาจารย์ถึงไม่เดือดร้อนเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
เพราะนั้นก็คือเดือดร้อนเพราะความเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ว่าไม่เดือดร้อนเพราะว่าไม่เข้าใจก็ไม่เดือดร้อนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแม้ไม่เข้าใจก็ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนนั่นคือปัญญา ที่รู้ว่าไม่เข้าใจก็ดับแล้ว ไม่ใช่เรา
เพราะฉะนั้นนะครับแม้สนทนากันในเรื่องใดเรื่องความจำนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นประโยชน์
ถ้าบอกให้เดือดร้อนถูกหรือผิด
ถ้าบอกให้เดือดร้อนก็ผิด
อกุศลตั้งเยอะแล้วไม่เดือดร้อนเหรอ
ครับ
ต้องเดือดร้อนสิ ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิดเลย ใช่ไหมคะ
ผิดครับ
ก็อกุศลไม่ใช่เรา แล้วจะเดือดร้อนได้ยังไง อกุศลมากเท่าไหร่เดือดร้อนไหม นั่นคือกำลังของปัญญา
คือตอนอกุศลเกิดก็เดือดร้อนเพราะอกุศลเกิดแต่ว่าเมื่ออกุศลนั้นดับไปแล้วก็ยังดีที่ไม่เกิดอกุศลซ้ำซากเดือดร้อนต่อเนื่องไปเรื่อยก็ยังมีความเข้าใจบ้าง
ค่ะ แล้วจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงขณะที่เป็นอกุศล
เดือดร้อน
สามารถรู้ว่านั่นเป็นธรรมะต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นอกุศลระดับใดก็ตามนะคะ ปัญญาที่ค่อยๆสะสมเนี่ย มีปัจจัยจึงเกิด ถ้ายังไม่ถึงพร้อมที่จะเกิดก็เดือดร้อนไป แต่พอมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นรู้ ไม่เดือดร้อนเลย
จริงๆแล้วถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็ต้องหาหนทางละหาหนทางแล้วก็หาหนทางด้วยความเป็นตัวเราเนี่ยจะหาวิธีแต่ฟังเรื่อยๆฟังท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจทุกขณะที่เกิดเป็นธรรมะหมดไม่ว่าอะไรจะเกิด สามารถที่จะรู้ได้เพราะกำลังเกิด ไม่ว่าจะจะ อกุศลจิตเกิดโทสะเกิดความติดข้องเกิดทุกอย่างที่เกิดทุกขณะเนี่ยเป็นธรรมะหมดก็ทำให้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆว่าทุกขณะที่เกิดเนี่ยเป็นธรรมะก็เวลามีอะไรที่ว่าเดือดร้อนก็จะจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นไม่มีใครที่จะไประงับให้อกุศลจิตเกิดไม่ได้มันก็ต้องเกิดเป็นไปตามอย่างนั้นเพราะยังสะสมมาที่จะเป็นอย่างนั้นก็ทุกอย่างที่เกิดก็เป็นธรรมะค่ะก็จะเข้าใจค่อยๆเข้าใจขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวตนที่รู้แต่ต้องเป็นปัญญาที่เริ่มรู้ลักษณะที่เป็นธรรมะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยไม่เลือกว่าลักษณะนั้นเป็นความเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน
ค่ะถ้าเลือกก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะธรรมะเกิดแล้วดับแล้วก็ต้องอาศัยการฟังเพื่อเข้าใจอย่างเดียวจริงๆว่าทุกอย่างเป็นธรรมะค่ะเกิดแล้วก็หมดไปทุกขณะค่ะ
ท่านอาจารย์ครับ เรื่องความเดือดร้อน นะฮะก็มีหลายรูปแบบ ผู้ที่ ได้ยินได้ฟังธรรมะอยู่บ้าง ก็มีความหวังที่จะ อาศัยพระธรรมเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน นะครับเช่นมีเรื่อง ญาติก็ป่วยตัวเองก็ป่วยเดือดร้อนก็ปกติจะเดือดร้อนมากแต่เขาบอกว่าเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมท่านก็บอกว่าพระธรรมก็เกื้อกูลมากที่จะทำให้เดือดร้อนน้อยลงนะครับท่านอาจารย์อันนี้คือด้วยความเห็นประโยชน์ในพระธรรมจริงๆเนี่ยจากการที่คิดว่า จะได้อาศัยพระธรรมให้ไม่ต้องเดือดร้อน ก็ กราบเรียนท่านอาจารย์ครับว่าการที่จะ ให้พระธรรมเนี่ยช่วยไม่ให้เดือดร้อนนะครับเช่นมีเรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่อยากเครียดแล้วก็เอาแผ่นธรรมะเปิดเลยครับท่านอาจารย์เพราะว่ายังไงก็จะได้ไม่ต้องไปเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้ทั้งสุขภาพหรือว่าทั้งทุกข์กายทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์แต่การที่จะไม่ เดือดร้อนด้วยการที่เห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้วก็ไม่หวั่นไหวอย่างเงี้ยก็ยังต่างกันแล้ว
ค่ะ กล่าวว่าเห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ตรงไหน
อ่าถ้าพูดถึงความหวังนะฮะ เห็นประโยชน์เพราะว่าเวลากลุ้มใจเนี่ยเนี่ยคือคือมีผู้ก็ปรารภกันบ่อยนะครับว่าแหมดีนะตอนที่กำลังไม่สบายใจเนี่ยได้ธรรมะก็ช่วยได้ธรรมะช่วยได้ที่ทำให้ไม่ต้องเดือดร้อนมากเนี่ยครับท่านอาจารย์ ก็เหมือนว่าได้ประโยชน์จากพระธรรม
และธรรมะช่วยตรงไหนตอนไหน
ตรงที่ทำให้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นให้เครียดอะไรอย่างเงี้ย คิดอย่างนี้กันมีฮะ
ฟังธรรมะกำลังคิดเรื่องอื่นหรือเปล่าคะ
ก็มีคิดเรื่องอื่นด้วย
แล้วจะช่วยตอนไหน
ครับ ช่วยคือเขาคิดว่าช่วยตอนที่ให้ไม่ต้องไปเกิดโทสะหรือไม่ต้องเกิดความกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอื่นให้คิด
แต่ก็เกิดนี่แต่ก็เกิดนี่
ครับ
แล้วจะช่วยกันตอนไหนอะคะ ฟังไปก็คิดเรื่องอื่นไป แล้วช่วยตอนไหน ไม่ให้โกรธก็คิดถึงเรื่องที่ขุ่นใจก็ยังโกรธ แล้วจะช่วยตอนไหน
เขาบอกว่าเวลาฟังก็ทำให้ไม่ต้องมาคิดเรื่องที่เครียดไงครับอาจารย์เขาพอใจ
ค่ะ ถูกไหม
แค่นี้
ถูกไหม เห็นไหมคะ
ครับ
ฟังเพื่อที่จะได้ไม่เครียด ถูกไหม
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น
ค่ะฟังเพื่อจะได้ไม่ทุกข์ ถูกไหม
ถูกถูกไหมครับช่วยกันสนทนาหลายท่านก็บอกไม่ถูกครับท่านอาจารย์
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถูกคืออะไร
ถูกก็คือ
ก็คือ ได้จากตัวเองนะคะ ประสบการณ์นิดเดียวนะคะ คือปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้มาเมืองไทยบ่อย แต่คราวนี้เนี่ยเคยบอกว่าสามปีกลับที ตอนนี้ปีนี้กลับสามหนนะคะ ก็มีเรื่องเกิดขึ้น แล้วก็ คือเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ก็พี่สาวนะคะ อยู่ๆเขาก็เกิดอะไรไม่รู้ พี่สาวคนโตเสีย คนที่สองเนี่ยภายในสองเดือน เอ๊ะ เงินหายไปไหนหกแสน เราก็เอาอะไรกันเนี่ยเกิดขึ้นอะไรกัน เพิ่งจะไฟล์เอาได้ว่าตัวเขาเนี่ยเล่นการพนัน อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ โอ้ เราก็ไอ้อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ก็ตามเรื่องตามราว ก็พอดีวันนั้นนะคะ ขับรถอยู่ พี่น้องทางนู้นก็บอกจะทำยังไงกัน บอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆคิด ก็ได้ยินเสียงท่านอาจารย์นะคะ ว่าบอกไอ้การที่คนเขามาหลอกเนี่ย มันต้องมีเหตุและผล นะคะ เราก็คงไปหลอกเขาไว้ มันถึงตามกลับมา ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีปัจจัย ก็เลยได้คิดว่า อืม ก็คงจะจริงอะนะ พี่สาวเราหรือตัวเราเองเนี่ย ก็คงไปหลอกใครเขาไว้ละค่ะ แต่กรรมเนี่ยตอนเวลามันตกแล้วมันตกหมด เพราะเราก็เป็นญาติกัน เป็นพี่กัน ก็เลยลงมา แล้วก็ได้คุณหมอนะคะ มาช่วยว่าจะทำยังไง เพราะไม่เคยทราบมาก่อนเลย ไปอยู่ที่เมืองนอกมาเกือบสี่สิบปี ไม่ได้สนิทกับ คือสนิทนะคะ เวลามาเยี่ยมเขา แต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่า โอ้ เขาเล่นกันถึงขนาดนี้เชียวหรือ อายุเขาก็ไม่น้อยแล้ว ก็ได้แต่ทำตามเหตุตามปัจจัยนะคะ ก็ยอมรับว่าธรรมะเนี่ยช่วยได้ คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่เคยได้ฟังท่านอาจารย์เนี่ย ก็คงจะนั่งไม่ติด ก็คงจะแบบเอาหัวชนฝาแล้วก็ เอ๊ะ มันอาจเกิดอะไรยังไงยังไงเนี่ย แต่เราก็ทำตามเหตุตามผลนะคะ ก็มาปรึกษากัน แล้วก็พวกน้องๆก็บอก อ้าว เจ๊ลงเถอะนะ ใช้สติให้ดี บอก อุ้ย สติเนี่ยไม่รู้แล้วล่ะ ก็ มาก็มาปรึกษากันทำยังไง ก็ได้ได้คุณหมอนะคะมาช่วยว่าต้องเอาเขาไปบำบัดนะ มันเป็นอะไรก็ไม่ทราบ ก็ตอนนี้ก็ไปบอกกับเขาบอกว่า เอาละนะ หนูก็ช่วยได้แค่นี้ล่ะ ตอนนี้ก็แล้วแต่เหตุและปัจจัย ก็วางใจได้มากขึ้นนะคะ ยอมรับละค่ะว่าธรรมะนี่ช่วยได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยยังเป็นตัวเราอยู่นะคะ ยังไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าไม่เป็นเราหรืออะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยๆ เราก็ไม่คิดมาก ถ้าคิดว่า อืม ทำ ทำมา ทำไม ก็เราทำมาน่ะ ก็อันนี้นะคะ ซึ่งขอตอบแค่นี้เองค่ะว่าจะช่วยได้ไหม ช่วยได้จริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ถ้าไม่เกิดเรื่อง ธรรมะช่วยหรือเปล่า
ถ้าไม่เกิดเรื่องธรรมะนี่มันก็ช่วยอยู่ตลอดนะคะ แต่เราไม่มี
ช่วยตอนไหนยังไง
คือ ช่วยได้เนี่ยก็หมายความว่าสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นคนอย่างว่าเราอยู่ในวงการเงินเนี่ย เราก็จะต้องมีวางแผนวางอะไรอย่างเงี้ยตลอด คือก็ยังเคยมากราบกับท่านอนนบเลยว่า พอได้มาฟังธรรมเนี่ย ก็ ชอบตรงที่คำว่าเหตุและปัจจัย ธรรมะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุและปัจจัย มันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยยังเป็นตัวเรานะคะ เย็นขึ้น คือเวลามองอะไรเนี่ยก็จะไม่หงุดหงิดง่าย
และตอนที่เราเย็นอยู่แล้วไม่ร้อนเนี่ยธรรมะช่วยหรือเปล่า
ช่วยสิคะ
ช่วยยังไง
ทำตอนเย็นหมายความว่าไงคะ
หมายความว่าตอนไม่ร้อนไงฮะ นี่เราเรื้อนแต่ร้อนๆทั้งนั้นที่ธรรมะช่วย ทีนี้ตอนไม่ร้อนเนี่ยธรรมะช่วยยังไงหรือเปล่า
ตอนไม่ร้อนนี่ นึกไม่ออกค่ะ
เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าธรรมะช่วยยังไงเนี่ยจะตอบตรงไหม
อืม ธรรมะช่วยยังไง ธรรมะช่วย คง งงค่ะท่าน คือ <laughs> ธรรมะช่วยยังไง
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ คนต้องหวังอยู่เสมอ ถ้าไม่หวังธรรมะจะช่วยก็หวังอย่างอื่นช่วย ไปกราบไหว้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง หรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็หาทางไปที่จะช่วย ก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นๆน่ะช่วย เพราะยังไม่รู้จักธรรมะ ถ้ากล่าวว่ารู้จักธรรมะและธรรมะช่วยก็ต้องรู้ว่าช่วยยังไง ตอนไหน ถึงจะรู้ว่าเป็นธรรมะที่ช่วย
และเขาความเข้าใจที่ว่าเราเข้าใจว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีจริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่มีเหตุและปัจจัย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันจะเป็นคำตอบว่าช่วยได้เราได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้
ยังไม่เดือดร้อน
ไม่
ที่พูดเมื่อกี้นี้พูดว่ายังไงคะ
พูดว่าเวลาเรามีความเดือดร้อนขึ้นมา
ค่ะ
ธรรมะช่วยได้
ค่ะแต่
เพราะเราเข้า
ช่วยยังไง
ช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีเหตุและปัจจัย
ค่ะ
อยู่ๆมันเกิดขึ้นเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นเวลาไม่เดือดร้อนธรรมะช่วยหรือเปล่า
เวลาไม่เดือดร้อน เวลาปกติเนี่ยนะ
ค่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้อืม ธรรมะช่วย ก็ช่วยนะ
ช่วยยังไงคะ
ช่วยให้เราแบบ เข้าใจว่า เราต้องมาฟังธรรม เราต้องไม่ ไม่คิดว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเราไม่ใช่ จะพูดยังไงเดี๋ยวงง <laughs> คือ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนตรงต่อทุกคำที่พูดด้วยความเข้าใจ ถ้าเรายังไม่เข้าใจนะคะเราก็เข้าใจผิดคิดว่าถ้าเดือดร้อนเนี่ยธรรมะเนี่ยช่วย แต่เวลาไม่เดือดร้อนล่ะ ธรรมะมีประโยชน์หรือเปล่า
มีประโยชน์
ประโยชน์ยังไง
ประโยชน์คือให้เข้าใจตามความเป็นจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นั่งอยู่ตรงนี้ธรรมะช่วยไหม
ช่วย
ช่วยยังไง
ช่วยให้เราเข้าใจว่า เราต้องศึกษาแต่ที่เราคิดว่าตัวเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เราหรอกนะ แต่ว่าปัญญาเรายังไม่เกิดก็คอยฟังไปเรื่อยๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเดือดร้อนธรรมะช่วยอย่างนี้หรือเปล่า
ช่วยอยู่แล้ว
หรือช่วยอย่างอื่น เวลาเดือดร้อน
เวลาเดือดร้อน ช่วย
ช่วยยังไงคะ
ช่วยให้เราเข้าใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น คุณของพระธรรม
ค่ะ
คือทำให้ความไม่รู้ที่เคยไม่รู้ ค่อยๆหมดไปทีละเล็กทีละน้อย ตามกำลังของความเข้าใจที่ถูกต้อง
ค่ะ
ขณะนี้ค่ะ เห็นมีไหมคะ
เห็นมีค่ะ
ค่ะเป็นเราหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันไม่เป็นไม่ไม่เป็นเราแต่เรายังเข้าใจว่าเป็นเรา
ค่ะ ที่ ที่ไม่เป็นเราเนี่ยอะไรทำให้รู้ว่าไม่เป็นเรา
เพราะว่า มันเป็นรูป จิตและเจตสิกที่ประกอบกันขึ้นมา แต่เรายังสมมุติว่า นี่คือภูมิปัญญาเราเนี่ย เรายังเรายังเห็นตรงนั้นไม่ได้ ยังเห็นไม่ชัด ยังไม่เข้าใจคำทีละคำ แล้วก็ ไม่เคยศึกษามาก่อน ต้องค่อยๆฟังที่อาจารย์เคยให้ว่าอย่าใจร้อน ฟังทีละคำฟังให้เข้าใจก่อน
ค่ะเพราะฉะนั้นกำลังเดือดร้อนเนี่ยธรรมะช่วยยังไง
ช่วยสะกิดให้เราคิดว่า ทุกอย่างมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ดับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน ธรรมะก็มีคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่จะไปช่วยเราตอนเราทุกข์ยาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งเห็นคุณของพระธรรมไม่ว่าในยามใด แต่ก่อนเห็นเฉพาะตอนทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ารู้ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ไหน ความเข้าใจธรรมะก็ทำให้พ้นจากความเข้าใจผิด ที่หลงเข้าใจว่าเป็นเรา
ค่ะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะที่จะมาร่วมสนทนา
ปกติความเข้าใจผิดรู้สึกจะไม่เดือดร้อนนะครับ เวลาเข้าใจผิดใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับไม่มีโทษอะไรทั้งสิ้น นะครับ จะคิดว่าเดือดร้อนก็ตอนที่เหมือนกับเป็นทุกข์ร้อนใจ นะครับ เนื่องจากญาติ เนื่องจาก ภัยประการต่างๆนะครับ จะเห็นโทษตรงนี้ว่าเดือดร้อน แต่จริงๆแล้วที่เดือดร้อนก็คือไม่รู้ว่าขณะนั้นไม่รู้ความจริง ขณะนั้นไม่รู้ว่าเดือดร้อนใช่ไหมครับ ปกติไม่รู้ความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ได้มีทุกขเวทนาอะไรที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่นั่นนะครับนำมาซึ่งความเดือดร้อน ความไม่รู้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปถึงกับเดือดร้อน แต่ว่าขณะที่ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ กำลังปรากฏขณะนี้ก็ไม่รู้สึกว่าไม่เดือดร้อนนะครับ เห็นขณะนี้ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะก็ไม่เดือดร้อน เนี่ยยังไม่ไม่เห็นโทษตรงนี้ครับ เพราะนั้นก็ต้องเดือดร้อนล่ำไป นะครับ เพราะความไม่รู้ นะครับ ทุกสถานการณ์ถ้า จะสุขทุกข์เฉยๆ ปัญญาไม่เกิดขณะนั้นไม่เห็นความ เดือดร้อนเพราะว่าเนื่องมาจากความไม่รู้ นะครับ เพราะนั้นต้องอาศัยการฟังพระธรรม นะครับ เห็นโทษของความไม่รู้นะครับ แม้จะมีสุขสบายประการใดก็ตาม แต่ว่าสุขสบายด้วยความไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา ก็ไม่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา ก็คิดว่าเป็นสุข แต่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา เนี่ยยากยากมากครับ
ขออนุญาตพี่อรวรรณครับ ท่านอาจารย์ครับ พระพุทธศาสนาก็ถูกมองว่าจะมาช่วยให้ ไม่เดือดร้อน ซึ่งคนก็ต้องมีทุกข์กายทุกข์ใจและความไม่รู้เนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวเศรษฐกิจการงานต่างๆเนี่ยก็ต่างหันเข้ามาเพื่อที่จะคลายความเดือดร้อนใจนี้โดยการ ไปสำนักปฏิบัตินะครับ แล้วก็เมื่อไปสำนักปฏิบัติก็คลายไปจากการที่จะมาคิด หมกมุ่นอยู่กับความเครียดต่างๆนะครับก็เลยดูว่า พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของการให้ไปทำให้ไปปฏิบัติ ซึ่งขณะนั้นก็มีเหตุปัจจัยให้ไม่ต้องมาคิดเรื่องเครียดๆอะไรอยู่นะครับ ระยะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไปทำอย่างนั้นเนี่ย ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ ถูกต้องเข้าใจนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าการไป ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นน่ะทำให้เขาคลายความเดือดร้อนไปได้ ถ้าอาจารย์ได้โปรดให้ความเข้าใจที่ชัดเจนตรงนี้ เพราะเขาคิดถึงว่าเขาไม่ได้ เขาก็ไม่ต้องเดือดร้อนใจอะครับ ท่านอาจารย์เขาก็คลายไปได้ ทำให้เขาไม่ต้อง เขาบอกถ้าไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยชีวิตเขาอยู่ไม่ได้แล้วนะ ป่านนี้เขาก็คง เขาอาจจะปรารภคล้ายๆที่ เหมือนที่ท่านปรารภกันนะครับว่าเนี่ยได้อาศัยเนี่ยได้ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยดีเลย ทำให้ ชีวิตเขาเนี่ยสบายดีขึ้น ไม่ ไม่งั้นป่านนี้เขาคงจะต้อง ต้องเครียดมากกว่านี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เลยชื่นชมการที่เออได้ไปทำอย่างนั้นนะครับอาจารย์ ก็ไม่เดือดร้อน ไปทำไปปฏิบัติ
ทำอะไร
ก็ ไป ทำสมาธิ
ค่ะ สมาธิเป็นยังไง
เดินจงกรม
ค่ะ เดินยังไง เดินจงกรม
ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องคิดอย่างอื่นนะท่านอาจารย์
ค่ะก็ไป ภูเขา นะคะ ไปป่าไม้ ไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
ไม่ต้องไปนั่งทำนั่งเดินด้วยซ้ำไป
คือเขาบอกว่าถ้าเหมือนเราไป ถ้าอาจารย์พูดเหมือนไป
ไปดูหนังก็ได้
อ่าไปดูหนังไปอะไรครับ
สนุกดีหัวเราะดีสนุก
เขาบอกว่าครับ
ค่ะ
อันนั้นน่ะยังทำให้ยังแวบไปคิดเรื่องเครียดๆได้ แต่ถ้าเกิดไป ติดตามอย่างเช่น ติดตามอิริยาบถ การก้าว
ค่ะ
การย่างการเหยียบ
เขาพูดไม่จริง
หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ
เขาพูดไม่จริง เพราะว่าขณะนั้นเขาก็คิดเรื่องอื่นได้
แต่พอ
ห้ามความคิดห้ามได้หรือ
นะ อันนี้ขออนุญาตพูด
แม้แต่คิดก็ไม่รู้ว่าคิด
ขออนุญาตพูดแทนจะได้ชัดเจนครับอาจารย์ว่า คือเมื่อไปแล้วตรงนั้นเนี่ยก็มีบรรยากาศช่วยเสริมที่ว่ามีคนที่ มีความเห็นแบบเดียวกัน แล้วก็ไป ทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มี บรรยากาศอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ จดจ้องในสิ่งที่ จดจ้อง จดจ้องลมหายใจบ้าง จดจ้องอิริยาบถบ้าง จดจ้องการเดิน ก้าวย่างเหยียบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยดูเหมือนว่าทำให้
จริงๆแล้วน่าเบื่อ แล้วก็น่ารำคาญด้วย
ครับ
อยู่ดีๆนั่งก็ต้องมานั่งทำงานจดจ้องอะไรก็ไม่รู้ สนุกตรงไหน เบาตรงไหน สบายตรงไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย ที่จะเบา
ทำให้ไม่ต้องไปคิดเรื่อง เรื่องงาน เรื่องเครียด เรื่องสังคม
แต่ก็คิดเรื่องนั่ง
อะไรนะครับ
ก็คิดเรื่องนั่ง ไม่คิดเรื่องอื่นก็คิดเรื่องนั่ง
คิดเรื่องนั่ง คิดเรื่องก้าวย่างเหยียบ
นะ ใช่ฮะ
คิด
ต่างกันตรงไหน
แต่ว่าไม่ต้องไปคิด เอ่อ เรื่องวุ่นวายครอบครัวทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ไงครับ
ค่ะ ถ้าหยิบหนังสือการ์ตูนมาอ่านเนี่ยสนุกมากเลย แล้วไปทำไมคะสำนักปฏิบัติ
ถ้าจะถ้างั้นผม กราบเรียนต่อเนื่องให้ สั้นๆไปเลยครับว่าการที่ต้องการที่จะไม่เดือดร้อนใจ ไม่ต้องการที่จะ ไม่สบายใจอย่างนั้นฮะแล้วการที่ไปทำอย่างนั้นน่ะ จะทำให้เดือดร้อนยิ่งขึ้นหรือไม่อย่างไรในระยะสั้นและระยะยาวครับท่าน
ค่ะ ถ้าไม่ต้องการเดือดร้อน ไม่ต้องไปสำนักปฏิบัติก็ได้ ไปไหนก็ได้ที่ไม่เดือดร้อน ไปเที่ยวสิ ไปตากอากาศที่ไหน ไปจังหวัดไหนอะไรก็ได้ ก็ไม่เดือดร้อน ทำไมต้องไปสำนักปฏิบัติ
เพราะว่านอกจากที่คิดคลายเครียดแล้วก็อาจจะคิดว่าก็จะได้มีส่วนทำให้ได้ ละคลายกิเลสแล้วก็
ค่ะ
รู้แจ้งความจริง
ก็ไม่รู้จักกิเลสก็ไปเพิ่มกิเลส
ถ้าจากแล้วการไปทำงั้นเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนหรือเป็นการที่จะดับความเดือดร้อนได้
ก็ดูเอาเอง ไปแล้วเดือดร้อนไหมคะ น่ารำคาญไหม ไปนั่งอยู่ในห้องไม่ไปไหน ปิดประตู ใครมาหาก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ อ่านก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ เดือดร้อนไหม เหมือนอยู่ในคุกขัง ยิ่งกว่านั้นอีก อะไรก็ทำไม่ได้ เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนทางกายแล้วครับอาจารย์ก็บางท่านท่านก็ปรารภขึ้นมาเองว่านั่งจนกระทั่ง
บอกได้คำเดียวนะคะว่า ที่ไปน่ะเพราะอยากไป
อยากไป
สมใจ อยากแล้วก็ได้ คืออยากจะไปก็ไป เท่านั้นเอง
ก็มีบ้านอยู่สบายๆนะครับบางท่านท่านก็อยู่สบายๆ
ค่ะก็อยากไปนี่
ไปแล้วก็ไปอยู่ห้องแคบ
ค่ะไปเพราะอยาก ถ้าไม่อยากไม่ไปแน่ เท่านั้นเอง
ๆผมยังจำได้ว่าพี่อรวรรณก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายเคยไปส่งที่สำนักปฏิบัติ แล้วบอกโอ้โหแม่แม่ต้องมาอยู่อย่างนี้เลยเหรออะไรใช่ไหม ครับเจอ
แม่อยากอะ
ครับอยากไป
ค่ะ ไม่อยากแม่ก็ไม่ไป